เสียงฟ้าร้องที่ดังมาเป็นระยะระยะ กับสายลมที่พัดกรรโชกแรงขึ้นเรื่อยๆ ในตอนเย็นกลางเดือนเมษายนแบบนี้ มันเป็นสัญญาณของพายุฤดูร้อน ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มลงเม็ดมาเบาๆ มันได้มีมอไซค์คันหนึ่ง ได้ขับเข้ามาจอดที่หน้าห้องพักแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดชลบุรี เจ้าของที่ขับมอไซค์เข้ามานั้น ได้จอดรถ เดินตรงเข้ามาที่หน้าห้องที่เป็นห้องแถว พร้อมกับหอบหิ้วของพรุงพรังมาด้วย จอม คือชายหนุ่มคนนั้น เขาได้เดินมาที่หน้าห้องด้วยท่าทางที่เหมือนคนหมดกำลังใจ ขาแข้งอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปหมด เขาไขกุญแจห้อง แล้วค่อยๆเปิดประตูและเดินเข้าไป เขาปิดประตู แล้วทิ้งของที่หอบมาทั้งหมด วางไว้ที่ข้างๆตัว เขาทรุดลงนั่งกับพื้น เอนหลังพิงกับผนังห้อง แววตาที่เหม่อลอย มองขึ้นไปที่เบื้องหน้าในห้องที่มืดสนิทนั่น เมื่อกี้ตอนเลิกงาน โรงงานที่จอมทำงานอยู่ เพิ่งได้เลิกจ้างเขา เขาเหมือนเป็นคนกำลังสิ้นหวังกับทุกๆอย่าง นึกหาเหตุผลต่างๆนานามากมายไม่ออก ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครั้นจะเริ่มต้นใหม่ด้วยวุฒิม สามของเขา มันก็ยากเหลือเกินที่จะหางานใหม่ได้ในตอนนี้ เสียงแจ้งเตือนในไลน์ของจอม ได้ดังขึ้นประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ตอนนี้เขาแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรทั้งนั้น แต่ก็ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วกดเปิดอ่านข้อความที่มีใครสักคนส่งมาให้ เราคงไปกันต่อไม่ได้แล้ว เราเลิกกันเถอะ แฟนของจอมส่งข้อความมาบอกเลิก จอมไม่ได้แปลกใจอะไรมากกับข้อความนี้ เพราะทุกครั้งที่ทะเลาะกับแฟน แฟนของจอมก็จะส่งข้อความมาให้แบบนี้ตลอด ทุกครั้ง จอมก็จะรีบโทรกลับ หรือติดต่อกลับแฟนของเขาโดยทันที แต่วันนี้ตอนนี้ เขาไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรทั้งนั้น เขาคิดว่าทำไมทุกอย่าง มันประดังประเดเข้ามามากมายพร้อมกันขนาดนี้ คนที่ใกล้ตัวใกล้ใจมากที่สุด เขาก็ยังไม่ได้ทำตัวเข้าอกเข้าใจกัน หรือให้กำลังใจกันเลยแม้แต่นิดเดียว ในแถบการแจ้งเตือนนับสิบสิบข้อความในโทรศัพท์ หนึ่งในนั้นเกินครึ่ง เป็นการแจ้งเตือนของ Facebook ที่มีเพื่อนๆได้อวยพรวันเกิดให้กับจอม ทั้งที่รู้จัก และไม่รู้จัก ทั้งที่สนิทและไม่สนิท ใช่ วันนี้คือวันเกิดของจอม และเขาก็มีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีเต็ม วันนี้พอดี ห้องสิงสู่ตอนนี้เป็นเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดโดยคุณจอม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อราวๆ เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมา มันคือเรื่องราวของความซวย ความตกต่ำถึงขีดสุดของชีวิต ประกอบกับเรื่องราวสุดหลอนที่เขาได้พบเจอมาด้วยตัวเอง มันได้เกิดขึ้นในวัยเบญจเพสของเขาพอดี จอมอยากให้เรื่องราวที่เขาได้ถ่ายทอดออกมานี้ มันจะได้เป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ได้ไม่มากก็น้อย ย้อนกลับมาในวันที่จอมได้ถูกเลิกจ้าง เขายังนั่งนิ่งๆเงียบๆอยู่ในห้องมืดๆนั้นคนเดียว ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ และด้วยความสิ้นหวังในทุกๆอย่าง เขาไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงต่อหรือจะไปทางไหน ถ้าจะถามหากำลังใจเพื่อนๆที่สนิทในกลุ่มเดียวกัน ก็กำลังตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันนั่นคือถูกเลิกจ้างพร้อมๆกันในตอนนี้ คือก็ต้องพึ่งตัวเอง และให้กำลังใจตัวเองเท่านั้น เขากำลังจะลุกขึ้น และมือของเขาก็ไปจับโดนกับกระดาษหนึ่งแผ่นที่วางอยู่ที่พื้นห้อง เขาไม่อยากจะมองมันด้วยซ้ำ มันเป็นใบแจ้งเตือนให้จ่ายค่าเช่าห้อง ที่จอมเองนั้นก็ได้ผลัดผ่อนมาเดือนนี้ก็เข้าเดือนที่สามเข้าไปให้แล้ว เรี่ยวแรงที่เหลืออยู่น้อยนิดที่จะประคองตัวเองให้ลุกขึ้น ตอนนี้มันก็ได้หายไปอีกครั้ง เขาทรุดตัวลงนั่งที่พื้นห้องในท่าทางที่อิดโรยมากกว่าเดิม ข้างๆกระดาษแจ้งเตือนค่าเช่าห้องนั้น มันคือจดหมายทวงหนี้จากไฟแนนซ์รถกระบะคันโปรดของเขา จอมรักรถของเขามาก เพราะมันคือทรัพย์สินสิ่งแรกที่เขาหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แต่ตอนนี้ รถคันนั้นมันไม่อยู่แล้ว ไฟแนนซ์ได้มายึดรถเขาเมื่ออาทิตย์ก่อน เพราะจอมก็ได้ค้างค่างวดรถมากถึงหกงวดเข้าไปให้แล้วตอนนี้ เสียงของฟ้าฝนที่ตกลงมาอย่างบ้าคลั่งนอกห้อง มันยิ่งตอกย้ำความจิตตก ความหดหู่ของจอมเท่าทวีคูณขึ้นไปอีก สำหรับชีวิตคนคนหนึ่ง อะไรมันจะมาพร้อมกันได้ขนาดนี้ คนเรามันจะเจอเรื่องแย่ๆได้มากมายพร้อมกันได้เท่านี้เลยเหรอ จอมนั่งสบถกับตัวเองคนเดียวในห้องมืดๆนั่น ตอนนี้ก็คิดเพียงแค่ว่า ไม่มีที่ไหนที่จะทำให้เขาอุ่นใจหรือเป็นที่พักพิงใจได้มากเท่ากับบ้านของตัวเองอีกแล้ว ถึงแม้ว่าที่บ้านเกิดของจอมนั้น ในตอนนี้มันจะกลายเป็นเพียงแค่บ้านร้างหลังหนึ่งเท่านั้น ถึงแม้จะไม่มีใครอยู่ แต่อย่างน้อย พ่อกับแม่ของจอม ก็ยังคงรอการกลับไปของลูกชายคนเดียวของเขาอยู่แน่นอน ถึงแม้ว่าพวกเขานั้น จะไม่ได้อยู่รอด้วยร่างกายที่จับต้องได้เหมือนคนทั่วไปแล้วก็ตาม พ่อแม่ของจอม ได้ตายไปแล้วด้วยอุบัติเหตุเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ที่บ้านของจอมนั้นไม่มีใครอยู่ มีเพียงโกศใส่กระดูกของพ่อแม่เขาเท่านั้น ที่ยังอยู่ปกปักรักษาบ้านที่รกร้างของเขาไว้จนถึงวันนี้ ตอนนี้โลกทั้งใบของจอมนั้น ขึ้นเหลือตัวคนเดียวจริงๆลองคิดภาพตาม ว่ามันจะรู้สึกอ้างว้างเคว้งคว้างได้มากมายขนาดไหน สำหรับคนคนหนึ่ง ตอนนี้ฝนข้างนอกก็เริ่มซา เวลาตอนนี้หกโมงเย็น ฟ้าหลังฝนนั้น ยังพอมีแสงแดดอ่อนๆที่สาดส่องเข้ามาในห้องได้บ้าง จอมได้ลุกขึ้น แล้วก็เก็บข้าวของที่จำเป็นใส่กระเป๋าเป้ของเขา ด้วยท่าทางที่เหม่อลอย ไม่มีชีวิตชีวา เขาไม่รู้สึกหิวไม่โกรธ ไม่เหนื่อย คือไม่คิดอะไรสักอย่าง ทุกอย่างมันดูล่องลอยไปหมด ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวของเขา ทั้งเงินสดและเงินในบัญชี มีอยู่ไม่ถึง สามพัน บาทเขาเก็บของใส่กระเป๋าเรียบร้อย แล้วก็ขับรถมอไซค์ของเขาออกมาจากห้องเช่าเล็กๆนั้น ด้วยสภาพที่ในหัวของเขาตอนนี้ มันโล่งไปหมด เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะขับไปทางไหน แต่ยังไงก็ขับไปยังเส้นทางที่คุ้นเคยดีกว่า นั่นคือกลับบ้าน ที่จังหวัดนครราชสีมา จากชลบุรีจอมได้ใช้เส้นทางหมายเลขสามสามหนึ่ง ขับมุ่งหน้าไปเรื่อยๆเข้าเขตจังหวัดปราจีนบุรี และใช้เส้นทางหมายเลขสามศูนย์สี่ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อจอมเริ่มขับเข้าสู่เขตป่าที่เป็นเขาใหญ่ รอยต่อระหว่างอำเภอนาดีกับอำเภอวังน้ำเขียว ตอนนี้ฝนฟ้ามันก็เริ่มเทลงมาอีกครั้ง ความจริงจอมจะต้องจอดรถและใส่เสื้อกันฝนแต่เขาไม่ทำ อยากจะตกก็ตกไป เขาจึงจะต้องขับมอไซค์ของเขาฝ่าสายฝนไปเรื่อยๆ ด้วยสภาพร่างกายที่เริ่มหนาวเหน็บขึ้นไปทุกที ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่า เขาได้ขับช้าๆมาเรื่อยๆ จนมาถึงช่วงถนนที่เป็นสองเลนสวนกัน เพื่อนร่วมทางของจอมตอนนี้ก็มีบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกมีรถเล็กบ้างประปราย แต่รถมอไซค์แบบจอมนั้นแทบจะไม่มีเลย มาถึงช่วงโค้งที่เป็นเนินชันขึ้น จอมที่ขับชิดซ้ายแบบสุดๆข้างหน้าไกลๆนั้นมีรถพ่วงสิบแปดล้อขับสวนมา และทันใดนั้น ก็มีรถกระบะที่อยู่ดีๆก็โผล่พรวดขึ้นมาเพื่อแซงขวารถพ่วงที่อยู่ข้างหน้า จอมตกใจ เพราะการพุ่งมาของรถกระบะนั้นมันไม่มีทางที่จะพ้นรถมอไซค์ของจอมได้แน่นอน ชนแน่ๆ จอมเบี่ยงซ้ายสุดๆจนแทบจะตกไหลทางแล้วแต่ด้วยความที่เหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก กระจกมองข้างของรถกระบะ ได้ฟาดเข้ากับแฮนด์รถมอไซค์ของจอมแบบเต็มแรง ทำให้จอมเสียหลักรถมอไซค์คอพับด้วยแรงกระแทก ทำให้จอมกับรถของเขานั้น กระเด็นกลิ้งไปคนละทิศคนละทาง ช่วงแวบหนึ่งของความรู้สึกขณะที่ร่างของเขากำลังลอยอยู่ในอากาศ จอมได้พูดกับตัวเองว่า มีอะไรอีกไหม เข้ามาได้อีกเลย มาเอาไปพร้อมๆกันให้หมดทีเดียว แล้วร่างของเขาก็ตกกระแทกพื้นดังแอก แล้วกลิ้งลงไปข้างทางเรื่อยๆ ผ่านกิ่งไม้ต้นไม้น้อยใหญ่เต็มไปหมด เขารู้สึกตัวเหมือนแขนเขาจะหัก ทั้งหนามและกิ่งไม้เล็กๆได้ข่วนตามร่างกายของเขาไปทั่ว ร่างกายของเขายังไม่ได้หยุดหมุน กลิ้งลงไปเรื่อยๆ เสมือนว่าที่ที่เขากำลังตกลงไปนั้น มันคือเหวที่ลึกมากๆ มันไม่ถึงพื้นข้างล่างสักที ต้นไม้ต้นแล้วต้นเล่าที่ฟาดเข้ากับใบหน้าและร่างของเขา พร้อมกับสติของจอมตอนนี้ มันก็เริ่มมืดดับลงไปทีละนิด ทีละนิด เขาไม่รู้ว่าเขาจะตายไหม จนภาพทุกอย่างนั้น มันก็มืดดับและตัดไปในที่สุด จอมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกครั้ง สายตาของเขาปรับโฟกัสไปยังความมืดมิดเบื้องหน้า เสียงน้ำไหลซ่าๆดังอยู่ใกล้ๆ ร่างกายของเขาตอนนี้ มันรู้สึกเบาไปแปลกๆ มันรู้สึกอบอุ่น ไม่ได้รู้สึกหนาวเหน็บแทบขาดใจเหมือนเมื่อกี้ เขารู้สึกเจ็บและแสบตามเนื้อตามตัวบ้าง แต่ก็ยังทนได้ อย่างน้อยตอนนี้ เขาก็รู้ตัวว่าเขายังไม่ตาย เขาคิดในใจว่า ทำไมไม่ตายตายไปเลยวะ เขาบ่นพึมพำออกมาปนกับเสียงหัวเราะเบาๆ กับโชคชะตาชีวิตของตัวเองในตอนนี้ เขาพยายามลืมตาขึ้น แต่แสงสว่างกลับไม่มีเลยสักนิด ถึงจะเจ็บมาก แต่จอมที่พยายามขยับตัว ร่างกายของเขากลับรู้สึกหนักอึ้งราวกับถูกมัดกับอะไรไว้บางอย่าง แต่ความเจ็บปวดทางกาย กลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อเทียบกับความกลัวที่เริ่มคลืบคลานเข้ามาในใจของเขา ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหม จอมพยายามร้องขอความช่วยเหลือออกมา แต่เสียงของเขาเบาหวิวราวกับเสียงกระซิบ ทันใดนั้น จอมก็รู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เย็นเยือกที่พัดผ่านใบหน้าของเขา เขาขนลุกซู่ ตอนนี้เขารู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองมาที่เขา มาจากความมืดมิดข้างหน้า ใคร ใครอยู่ตรงนั้น จอมถามด้วยน้ำเสียงที่เริ่มหวาดหวั่นขึ้นมาเล็กน้อย ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะมืดสนิทเพียงใด แต่ด้วยสายตาที่ปรับเข้ากับความมืดมาพักใหญ่ มันเลยทำให้เขามองเห็นว่าข้างหน้านั้น มันคือลำธารสายเล็กๆ มีน้ำไหลเอื่อยๆ ที่ข้างๆลำธารนั้น มีเงาของใครคนหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆทำอะไรสักอย่าง ในระยะที่ห่างจากเขาไม่เกิน ยี่สิบ เมตร เงานั้นค่อยๆลุกขึ้นจากข้างๆริมธาร แล้วหันหน้ามามองที่จอมที่นอนพิงกับต้นไม้อยู่ แล้วเงานั้น ก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาทีละก้าว ทีละก้าวอย่างช้าๆ จอมตอนนี้คิดในใจ โอเค ครบทุกอย่างแล้ว วันนี้มีอย่างเดียวที่เขายังไม่ได้เจอ นั่นก็คือผีนั่นเอง จอมที่ใจเต้นแรงขึ้นมาทันที ตะโกนถามอยู่ไม่ขาดปากว่าใครใครอย่าเข้ามา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลย มีหนำซ้ำเงานั้น ได้เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนมาหยุดยืนอยู่ที่ข้างหน้าจอมในระยะประชิด แล้วเงานั้น ก็นั่งลงและมองเข้ามาที่จอมแบบประจันหน้า จอมที่ตอนนี้ตกใจกลัวเพราะไม่รู้ว่าเงาประหลาดข้างหน้านั้นคืออะไร เขาโวยวายร้องลั่นไปทั่วพื้นป่าด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ทันใดนั้น เขาก็ถูกมือของคนคนนั้นตีเข้าที่ขาอย่างแรง หุบปาก แหกปากร้องลั่นป่ากลางค่ำกลางคืนขนาดนี้อยากตายจริงๆเรื่องไง นี่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายซะหน่อยไม่ต้องกลัวฉันเป็นคน ไม่ใช่ผี จอมหยุดโวยวายทันที แล้วก็เพ่งมองที่เงาที่อยู่ข้างหน้าให้ชัดๆก็เออ คนจริงๆด้วย คนที่อยู่ข้างหน้าเขานั้น คือหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง หน้าตาสะสวย รูปร่างสูงโปร่ง อายุรุ่นราวก็น่าจะพอๆกับจอมใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีขาวสะอาดตา การพูดการจาถึงแม้จะดุดันน่ากลัว แต่ก็แฝงไปด้วยความสุภาพและอ่อนโยน ทั้งคู่ใช้เวลานั่งคุยกันอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ จึงได้รู้ว่าหญิงสาวคนนั้นชื่อว่าพี่เพก เป็นชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้น พี่เพกเห็นจอมตั้งแต่กลิ้งตกลงมาจากด้านบนเขาเสียงดังโครมคราม เธอเห็นว่ายังไม่ตาย เลยลากมาไว้ที่ใต้ต้นไม้นี้ พี่เพกได้ประคองจอมให้ลุกขึ้น แล้วก็ค่อยๆพาจอมไปยังบ้านของเธอที่เดินไปอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้ว บ้านของพี่เพกนั้นเป็นเรือนไม้หลังเล็ก เธอได้เอาที่นอนหมอนผ้าห่มเอามาให้จอมได้นอนที่ชานหน้าบ้าน จอมรับรู้ได้ถึงไมตรีอันดีงามของพี่เพกได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าอากัปกิริยาในการแสดงออกของเธอนั้นบางครั้ง มันจะดูแปลกๆไปบ้าง จอมได้นอนหลับสนิทที่แคร่ไม้ไผ่นั่น ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ แล้วเขาก็ต้องสะดุ้งตัวตื่นกลางดึก เมื่อเขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังแว่วๆมาแต่ไกล เสียงนั้น มันเป็นเสียงของหญิงสาว ที่เหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรมาสักอย่าง ด้วยท่าทางหวาดกลัวและทุลักทุเล ถึงแม้ว่ามันจะมืดมากแต่เขาก็มองเห็นว่าที่ข้อมือของหญิงสาวนั้นถูกมัดเอาไว้ด้วยเชือกเส้นใหญ่ เธอได้วิ่งตรงมาเข้ามาที่บ้านที่จอมนอนอยู่ พอวิ่งเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จอมก็เลยเห็นว่าหญิงสาวที่วิ่งเข้ามานั้น คือพี่เพกนั่นเอง อ้าว แล้วเธอไปหนีใครอะไรมายังไง จอมพยายามที่จะลุกขึ้น แล้วตะโกนถามเธอด้วยความเป็นห่วง แต่เหมือนว่าเธอจะไม่ตอบสนองกับอะไรทั้งสิ้น พี่เพก เธอได้วิ่งเข้าไปในห้อง แล้วก็ปิดประตูลงกลอนและทำตัวเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ จอมตกใจ และพยายามที่จะลุกขึ้นไปดูด้วยความเป็นห่วง แต่ทำไมตัวเขากลับขยับร่างกายของเขาไม่ได้เลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่นานนัก ในเขตป่าก็มีกลุ่มของผู้ชายร่วม สี่ถึงห้า คน วิ่งออกมา และมุ่งหน้ามาที่จอมนอนอยู่ด้วยท่าทางที่โกรธแค้น และเหมือนกำลังตามหาอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆใช่ พวกเขาเหล่านั้น วิ่งตามหาพี่เพก และเหมือนกัน กลุ่มชายฉกรรจ์เหล่านั้น ไม่ได้เห็นถึงการมีอยู่ของจอมเลยสักนิด ไม่มีใครสนใจเขาเลย ประหนึ่งสิ่งต่างๆที่เขากำลังได้เห็นอยู่ตอนนี้ มันเหมือนมีคนกำลังฉายภาพให้เขาเห็นแต่ภาพทั้งหมดนั้นมันดันเป็นภาพจริง กลุ่มคนเหล่านั้น พังประตูเข้าไป แล้วเจอกับร่างของพี่เพกที่นั่งตัวสั่น ร้องไห้อ้อนวอนอยู่กับพื้นห้อง ชายกลุ่มนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลง พวกมันได้ลงมือกระทำชำเรา ขืนใจหญิงสาวตัวเล็กๆที่บอบบางที่นั่งอยู่ต่อหน้าเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน เสียงร้องขอชีวิตของเธอที่ดังก้องไปทั่วผืนป่า แต่พวกมัน ก็ไม่หยุด ยังกระทำต่อไปจนแล้วเสร็จครบทุกคน มีหนำซ้ำ พวกมันยังต่อย เตะ ทำร้ายเธอต่างๆนานาไปที่ร่างของหญิงสาวผู้น่าสงสารนั่นอีกหลายครั้ง จนในที่สุด เธอก็แน่นิ่งไป กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องของพวกกู และนี่ก็คือจุดจบของมึง หนึ่งในกลุ่มคนพวกนั้นได้พูดขึ้นมาหลังจากกระทืบพี่เพกจนหนำใจแล้ว และทุกๆคน ก็แยกย้ายกันออกไปจากที่นั่น ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งไว้เพียงร่างของหญิงสาวตัวเล็กๆที่นอนจมกองเลือดอยู่อย่างนั้น กับจอม ที่ตอนนี้ต้องนอนมองความเจ็บปวดทรมานที่อยู่เบื้องหน้า โดยที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว วันแล้ววันเล่าไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ ที่จอมจะต้องนั่งมองความเจ็บปวด ภาพการถูกย่ำยีนั้นเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา จากพวกคนกลุ่มเดิมๆมีผลัดเปลี่ยนหน้ามาบ้าง แต่สันดานของทุกคนก็คือเหมือนกัน คือล่วงเกินย่ำยีเธอเพื่อที่จะเอาชนะ และแก้แค้นเธอก็เท่านั้น จอมไม่มีทางรู้ได้ ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่เพก เขาได้เพียงแค่เฝ้ามองอยู่อย่างนั้น เวลาผ่านไปร่วมอาทิตย์ ตอนนี้คนกลุ่มนั้นไม่ได้มาอีกแล้ว ภาพเบื้องหน้าของเขานั่นก็คือ ร่างของพี่เพก ที่ผอมโซแทบจะเหลือแต่กระดูก ใบหน้าปูดบวม เขียวช้ำจากการถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง ที่ข้อมือของเธอ ยังถูกผูกมัดเอาไว้ด้วยเชือกเส้นใหญ่อยู่เหมือนเดิม ดวงตาของเธอนั้น ได้เหลือกลานขึ้นมาเพราะความผอมกรังของผิวหนัง ปากที่แห้งซีดเผือด มีรอยคราบเลือดแห้งๆที่ติดเกอะกรังเต็มใบหน้า เธอไม่ได้กินอะไรเลย นับตั้งแต่วันที่เธอได้ถูกทำร้าย มันเลยทำให้เธอต้องไขว่คว้าทุกอย่าง ที่อยู่รอบกาย แล้วกัดกินเพื่อรักษาชีวิตของตัวเธอเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นแมลงสาบ กบ หนู จิ้งจก เธอกินทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่นิ้วมือของตัวเอง จอมต้องนั่งมองความเป็นไปเป็นมาของชีวิตน้อยๆชีวิตหนึ่ง มาเรื่อยๆ จนถึงขีดสุดของร่างกายร่างกายหนึ่งจะสามารถรับไว้ได้ ลมหายใจของพี่เพกตอนนี้ แผ่วเบาลงไปเรื่อยๆ ฝูงสัตว์หลายๆชนิดที่เธอเคยกัดกินเพื่อประทังชีวิต ตอนนี้พวกมันเหล่านั้น ก็ได้เริ่มหันกลับมากัดแทะร่างของเธอแทน รวมชั่วโมงแล้วที่ร่างกายของเธอไม่ขยับ จอมได้นั่งเฝ้ามองร่างกายของเธอไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ เขารับรู้แล้ว ว่าลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเธอนั้น มันเพิ่งได้ผ่านไป ใช่ ตอนนี้ เธอได้ตายจากจอมไปแล้ว แสงของไฟฉายได้ถูกสาดส่องเข้ามาที่ใบหน้าของจอม พร้อมกับเสียงเรียกนุ่ม นุ่ม อยู่ข้างๆหู หยดของน้ำฝนที่ตกลงมาบนใบหน้าของเขา มันทำให้เขา รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่เขารู้สึกได้คือความเจ็บปวด ร้าวไปทั่วทั้งเนื้อทั้งตัว เหมือนถูกรถเป็นสิบเป็นร้อยคันทับร่างเอาไว้ เขาไม่สามารถขยับร่างกายส่วนไหนของเขาได้เลย ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนขาข้างซ้ายของเขาได้หัก ตามเนื้อตามตัวของเขาได้ถลอกและแสบไปหมด ตอนนี้รอบกายของเขา มีคนที่คล้ายกับใส่ชุดกู้ภัยเป็นสิบคน บอกให้จอมไม่ต้องขยับตัว และไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว ไม่เป็นอะไรแล้ว พวกเรามาช่วย จอมได้ร้องไห้โฮออกมาแทบใจจะขาด ร้องเหมือนเด็กตัวน้อยๆคนหนึ่งแบบสุดกลั้น ที่เขาร้องออกมา ทุกวันนี้เขาก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าร้องเพราะอะไร ร้องไห้ดีใจเพราะรอดตาย ร้องเพราะเจ็บปวดกับกระดูกที่หักไปหลายท่อน หรือร้อง เพราะสงสารกับภาพที่เขาเห็นมาตลอดเวลา กับหญิงสาวที่ชื่อว่าพี่เพก ที่เธอได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่เธอคนนั้น ก็ต้องมาตายต่อหน้าต่อตาเขาเช่นเดียวกัน จอมที่ถูกส่งเข้ามานอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลร่วมเดือน ในคืนวันที่จอมตกเขานั้น มีรถกระบะคันหนึ่งที่ขับตามหลังจอมมา ได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง พี่เขาได้โทรแจ้งตำรวจว่าเกิดอุบัติเหตุ เวลาไม่นานผ่านไป ยี่สิบ นาที กู้ภัยและตำรวจก็มาถึง แล้วก็ได้ค่อยๆปีนป่ายหน้าผาลงไป เพื่อไปตามหาและช่วยจอมที่อยู่ข้างล่าง กู้ภัยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็สามารถค้นหาจอมจนเจอ ว่านอนหมดสติอยู่ข้างๆริมธารเล็กๆนั่น จนทุกคนก็ได้ช่วยเขาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย ใช่ เวลาที่เขาใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างร่วมเดือนนั้น ความจริงมันเป็นเพียงแค่ชั่วโมงนิดๆที่เขาสลบไป เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นที่เขาได้พบเจอมา มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง หลังจากที่จอมหายดีแล้ว เขาก็ได้ทำงานที่โครงการหลวงที่อำเภอวังน้ำเขียว ผู้คนต่างรักใคร่และเอ็นดูจอมเหมือนลูกหลานคนหนึ่ง ตอนนี้จอมเหมือนได้ชีวิตใหม่ บ่อยครั้งที่เขาได้หวนไปยังจุดที่เขาได้ตกลงไปตอนเกิดอุบัติเหตุ ข้างล่างนั้น มันไม่มีบ้านคนแต่อย่างใด มีเพียงลำธารสายเล็กๆ กับศาลไม้เก่าหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางป่าเท่านั้น ทุกครั้งที่จอมมาที่นี่ จอมจะติดดอกไม้มาไหว้ที่ศาลนี้ด้วยทุกครั้ง เพื่อเป็นการรำลึกถึงพี่เพก หญิงสาวผู้น่าสงสารคนนั้น อย่างน้อยก็ทำให้เธอได้รับรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวคนเดียวที่นี่ จอมได้ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันเรื่องราวที่แสนจะหดหู่รันทดของเธอ ให้กับเขาได้รับรู้ เพราะมันจะทำให้จอมได้รู้ว่า ถึงแม้ว่าจอมจะเจอเรื่องราวที่เลวร้ายเพียงใดก็ตาม แต่อย่างน้อย จอมก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ สามารถเลือกทางเดินที่จะเจอโอกาสดีๆในชีวิตต่อไปได้อีกเยอะ แต่สำหรับพี่เพก เธอไม่มีวันได้เจอสิ่งดีๆแบบนั้น ไม่สามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้เลย แม้กระทั่งเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ขอมีลมหายใจเพื่อที่จะอยู่ต่อไป เธอยังเลือกไม่ได้เลย